นอกจากการที่เราจะแจกยาสมุนไพรให้กับผู้ต้องการความหวังแล้วนะคะ วันนี้พี่แหม่มก็ยังแบ่ง ทุนทรัพย์บางส่วนของบริษัทนะคะไปช่วยเหลือสังคมในขณะที่เกิดการวิกฤตสถานการณ์โควิด -19 ในครั้งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือในด้าน ทุนทรัพย์การศึกษา หรือว่าถุงยังชีพ แล้วก็อีกหลายๆอย่างเลยค่ะในฐานะที่เราเนี่ยเป็นประชาชนคนหนึ่งนะคะที่สามารถช่วยได้เรายินดีค่ะท่านเนี่ยเสียสละเม็ดเงินอันยิ่งใหญ่มหาศาลเนี่ยนะคะที่มาอุดหนุนที่บริษัทเราในการที่เราได้รับมาแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งนะคะถือว่าเป็นส่วนใหญ่ด้วยที่เราก็เอาไปตอบสนองกับสังคมต่อนะคะวันนี้ได้ไปช่วยเหลือสังคมในหลากหลายรูปแบบอะค่ะในเมื่อเรา บำบัดสุขภาพภายในแล้วภายนอกเราก็ต้องช่วยด้วยนะคะเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้คนที่เป็นโรค เยอะมากนะคะไม่ว่าจะเกิดการตึงเครียดหรือว่าการทำงานโฮมออฟฟิศซินโดรมเยอะมากค่ะวันนี้เราก็ช่วยผ่อนคลายสิ่งใดที่เราทำได้เรายินดีค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับ และท่านสุดท้ายในสาขาบุคคลตัวอย่างในภาคธุรกิจของใช้ส่วนตัวและเวชภัณฑ์ แสดงความยินดีกับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Nature Herb International Holding จำกัดคุณณัฐวรรณชยา ภาจิตประพันธ์ครับ
วันนี้ก็รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมากค่ะ เพราะถือว่าได้รับรางวัลเนี่ยเป็นครั้งที่ 2 แล้วจากมสวท รางวัลบุคคลคุณภาพแห่งปี เป็นรางวัลหนึ่งนะคะในการสร้างกำลังใจให้พี่แหม่มเนี่ยได้มีแรงผลักดันในการที่จะคิด ไม่ว่าจะสานต่อธุรกิจหรือว่าจะมุ่งมั่นช่วยเหลือสังคม แล้วก็จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ดีๆ ออกมาสำหรับสุขภาพของคนไทย ให้คนไทยมีสุขภาพที่ดีกัน ก็ต้องการให้ประชาชนทุกคนไม่ใช่แค่มียาสมุนไพรที่ดีทาน มันต้องมีองค์ชีวิตที่ครบลูปในทุกๆด้าน เพราะฉะนั้นใครขาดเหลืออย่างใดพี่แหม่มช่วยได้พี่แหม่มก็นำไปช่วยนะคะ ขอเป็นส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งของสังคม แม้ว่าเราไม่ใช่แบบองค์กรที่ยิ่งใหญ่ แต่เราก็ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อย คนละไม้คนละมือช่วยๆกันสังคมเราก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นพัฒนาขึ้นค่ะ